เนี่ย อือหือ
อีกสิบบาทครับ
ไทยก็จะหมดตัวเลยน้อง
ก็เอาแบงค์มาเดี๋ยวถอนให้ครับ
โอ้ยมึงนี่จริงเลยนะ
แบงค์เอาแบงค์ยี่สิบก็ได้ป้าเดี๋ยวให้เขาทอนให้
มึงทนไม่ออกกันล่ะ กูจะพูดกับบ้านกูหมดเลยนะ
ก็เนี่ย
มีกันเต็มเลย
เอามาเลยครับ
หนูทำท่าลงรถนั่นแหละหนูจะจ่าย
เอาไปเลยพี่เอาไป
ได้ได้ได้อย่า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 ครับ
โอ้ยจะหมดตัวเลยน้อง
เออทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
ไม่มีอะไรกินแล้ว
โอ้ตอนนี้หนูก็ไม่มีอะไรกินแล้วนะ
อีกห้าบาทครับ ไม่พออีกห้าบาทครับ
เนี่ยนะมันอีกห้าบาทอีกสิบบาท อีกห้าบาทไอ้ควายแม่ไอ้เจ็ดกูจำไม่ได้แล้วกูจะบอกทางบ้านหมดเลยพี่สั่งนินมากับตำรวจเยอะเลย
ห้ามด่าครับ อีกห้าบาทครับ อีกห้าบาทครับ
โอ้ยเราหมดตัวเลยนะ
อีกห้าบาทจบเลยครับ
มึงพูดอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะพูดให้ตำรวจฟังให้พระพระเทศที่วัดเลย
อีกห้าบาทครับ คุณรัตนาครับ เร็วๆครับ
โอ้ยไม่ออกกันเลยมานั่ง นั่งอาปากนั่งขอเงินกันอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะไปบอกพระสงฆ์ให้เทศน์ในวัดเลยนะ
อีกห้าบาทครับ
อ่ะเอาไปนี่อ่ะ
ไหนไหนอีกสองบาทครับ
โอ้ยไอ้แม่โอ้ยทนไม่ไหวแล้ว ชีวิตจริงจะบอกพี่ศักดิ์นินเลยตำรวจกับพี่ศักดิ์นินเยอะเลย ถือปืนด้วย
อีกสองบาทครับ
น้องจ๋า
จ๋า
ทำไมมันเรียกอย่างนี้เล่า
ทำไมทำกับเจ๊อย่างนี้เนี่ย
มันไม่พออีกสองบาทครับ
มึงมาขออย่างเงี้ยห้าบาทสองบาทห้าบาท ไม่หยุดหย่อนให้ตายเร็วเลย
อีกสองบาทครับ
ไม่ต้องเลยนะ
ต้องใช้ครับ ไม่พอครับ อีกสองบาทจบเลยครับ
ถ้าไม่ให้สองบาทก็ลงรถอะอ่ะอ่ะเร็ว
โอ้ยน้องดูมันพูดนั่น
โอ้โหพูดจาอย่างนี้ไม่สบายใจ
เร็ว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 
นี่เดี๋ยวกูจะพูดให้เจ๊จุกชื่อนะดันในมโนด
เลยอะ
เร็ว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 
พี่ศักดิ์นินมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
กูจะลีลาสองบาทก็ลงเถอะอ่ะมามามาลงรถเถอะมามามา
อีกอีกอีกสองบาทครับเร็วครับ
โอ้ยพูดกันอย่างนี้นะจริงๆนะ
เร็วเร็ว
ชีวิตจริงๆต้องไปเล่าให้ตำรวจฟังหมดเลย
อีกอีกสองบาทครับ
ให้ก็จะหมดตัวเลยน้อง
นั่นน่ะติดไว้ก่อน
อีกเร็วๆครับ อีกสองบาท
ผมพูดอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะไปเล่า
เด็กปั๊มรอครับ
ให้ตำรวจฟังหมดเลย
เด็กปั๊มรอครับ
เร็วป้าเลยอีกสองบาทเลยก็มันก็ลงรถมา
แล้วมึงทนไม่ออกกันแล้ว
ออกกันหมดแล้ว
โอ้ยเนี่ยชีวิตจริงนะกูจะเล่าให้พี่น้องฟังหมดเลยตำรวจมาบ้านกันเยอะเลย
เร็วเร็ว
เร็วๆสิครับ อย่าช้าครับ
อ๋อน้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเติมมันเสร็จแล้วเหรอ
เนี่ยควานหา เงินเนี่ย
อ๋อไข่สองบาทน้องเป็นรอแป๊บนึงน้อง
แล้วมึงทนไม่ออกไอ้หน้าหี
อืมอย่าหยาบอย่าหยาบ
เนี่ยชีวิตจริงนะกูจะพูดที่บ้านกูหมดเลยตำรวจมากันเยอะที่บ้านเลยนะน้อง
โอ้กูมีน้ำลายหมดแล้ว
ใช่ใช่ทำอย่างนี้ได้ไงอ่ะ
หมดตัวจะหมดตัวเลยเนี่ยไม่มีใช้เลยในชีวิต
ไม่เหลือแล้วอะ
เร็วครับ เอาแบงค์มาก็ได้ครับจะได้ทอน
โอ้ยกูกุ้มใจเหลือเกิน
เดี๋ยวคุณใจแล้วมามามา
นี่เหรียญก็จะหมดตัวเลยเนี่ย
อ่ะอันนี้นั่นมันน่าเหรียญห้าสิบตังค์
เออเออ
ไอ้แม่
อ่า กัดกูเลย
เนี่ยชีวิตนี้กูจะบอกพี่โน้ตพี่ศักดิ์นินหมดเลย ชีวิตจริงจะต้องบอก
มามามา
อืม
อ่า
อีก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 
อ่าไปเลยกูหมดตัวแล้วนะเสียลง
อ่ะอ่ะฮะหมดตัวเลยใส่ลง
ใส่รู้ใส่รู้
น้อง
จ๋า
เจ๊มันจะหมดตัวเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเอาของหนูให้นะ
รัตนาครับ อีกหนึ่งบาทครับ
เออไอ้ควายดองไอ้แม่อืมกูจะบอกกับพี่โน่ในชีวิตจริงนะตำรวจมาบ้านกันเยอะทุกวันเลย
บอกต้องระวังมือ
ป้าครับ อีกหนึ่งบาทจบเลยครับ
นี่พี่โน่ก็จะยิงมึงเลยเพื่อนตำรวจเยอะ
ป้าครับ อีกหนึ่งบาทจบเลยครับ
โอ้โหกูจะหมดตัวเลยเนี่ยน้อง
ไปอีกบาทเดียวจบแล้วไป
เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไปเดี๋ยวติดไว้ก่อนเด
ไป
โอ้โหคนจนจะไม่มีเลยเนี่ย
เร็วๆสิครับ
เจ๊จะหมดแล้วนะ
เจ้ยเนี่ยควานหาอยู่เนี่ย
หวานฮะ
อีกหนึ่งบาทครับ
เนี่ยชีวิตจริงนะกูจะไปคุยกับตำรวจเยอะเลย
ป้าเอ้ยแค่บาทเดียวเองก็ทำเหมือน
แล้วมึงทำไมไม่ออกล่ะ
เออทำไมไม่ออกล่ะ
ก็แค่เหมือนไปงมหอยอะ
โอ้ยแค่อย่างนี้นะ ชีวิตจริงนะกูจะเล่าให้บ้านกูฟังหมดเลย
ก็เหมือนป้าไปงมหอยหาหอยอะแค่นั้นเอง
เงินเราไม่ค่อยมีเลยเนี่ยควานหาเนี่ย
บาทเดียวเอง
เจ๊ไม่ค่อยมีเลย
เร็วสิครับ อย่าช้าครับ
มีเต็มถุงน่ะ
มึงก็เร็วสิวะจะให้ตายเร็วเลย
อีกหนึ่งบาทครับ
น้องจ๋า มีไหมล่ะ เดี๋ยวเจ๊
มีเดี๋ยวเอาให้เดี๋ยวให้
เดี๋ยวจะเอาที่บ้านไปควักที่บ้านหน่อยนึงมาให้
เออเดี๋ยวเอาที่บ้านมาให้นะ
เออ จะให้เธอเยอะกว่าที่ให้
ค่ะ เดี๋ยวหนูเอาให้เจ๊ด้วยเนาะ
เร็วๆครับเร็วๆครับ
เร็วๆครับไอ้ควายครับ
อืมเร่งจังเลยครับ
เร็วๆสิครับ จะเดินทางแล้วครับ มา
อ่าไปไปพี่อ่ะ
น้องบีมีไข่ถุงไหมนะไข่ถุง
พอแล้ว จะหมดตัวเลย
แป๊บแป๊บป้าครับ อีกเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ
ไอ้ควายดอกครับ
ไหน
ไอ้ควายดอกครับ
ป้าครับ
น้องจ๋ามา
จ๋า
ช่วยเจ๊ด้วยอย่างเงี้ยเจ๊ทนไม่ไหวแล้ว
อีก
เออ
อีกเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ
ติดไว้ก่อนได้ไหม
จบ
กูไม่ให้หรอกนะ
จบแล้วครับป้า
คุณครับ คุณครับ ช่วยด้วยมันมาอ่านเงินกับฉันจะหมดตัวหมดตัวแล้วเนี่ย
เดี๋ยวเราตอบเดี๋ยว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 ตอบ
เดี๋ยวกลับบ้านกูจะบอกพี่ศักดิ์นิน เพื่อนตำรวจเยอะเลย
มีอะไรช่วยครับ
เป็นสิบคนเลยนะ เพื่อนพี่เนี่ยพี่ศักดิ์นินคนโตอ่ะ
เจ๊ว่าไง
เขาเรียกน้องมีอะไร
เจ๊ว่าไง
มัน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 รูดเงินกับเรานี่เอาเงินเราเราจะหมดหมดตัวแล้ว
เอาเหรอ งั้นเจ๊ให้เขาให้หมดเลย
เออ มึงก็ไปตายเลย
อีกเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ
ไม่ให้ครับ
ไม่ให้ก็ลงรถครับ
น้องดูมันพูดเนี่ย
อย่าพูดคำนี้นะ
เดี๋ยวกูกลับบ้านนะกูจะเล่าให้พี่น้องกูฟังหมดทุกคนเลย
อีกเจ็ดสิบห้าสตางค์ครับ
กูไม่ให้รักมึงทำไมไม่มีล่ะมึงเจ็ดสิบห้าสตางค์อ่ะ
ให้ไปแล้วครับ
ไอ้สัตว์
ป้าครับ ลงรถครับ
โอ้โหน้อง
อย่าพูดคำนี้สิ
ลงรถครับเชิญลงรถครับ จะให้หรือไม่ให้ครับ
ก็จะหมดตัวแล้วไม่มีชายชายแล้ว
ไม่หมดครับอีกอีกมีอีกครับ มีอีกครับ
หน้ายี
เออเฮ้ยเฮ้ย
เนี่ย
เอ้ย
ทำไมอีกคนนั้นไม่ออกล่ะไม่ยืนเฉยอย่างเงี้ย
แล้วเนี่ยเตรียมลงรถแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดินไปเนี่ย
นี่ชีวิตจริงจะต้องเอาทางบ้านฟัง
มามาเจ็ดห้าตังค์ครับ จะได้จบครับ
อืมกูจะไม่มีจะกินแล้ว
ไหนขอดูเองนะเอามาดูเองมา
ไม่ต้องดูเลยนะ นี่นะกูชีวิตจริงกูจะบอกพี่โน้ตพี่ศักนิน พี่ศักนินเนี่ยเนี่ยอ่ะเอาไปเนี่ยอ่ะอ่ะหมดจะหมดเลยเนี่ย
อีกห้าสิบตังค์ครับ
ไอ้ควายดองครับ ช่วยด้วย
อีกห้าสิบสตางค์ครับ
น้อง
จบเลยครับ
จ๋า
ดูเขาพูดอย่างนี้เนี่ย
เออทำไมพูดอย่างนี้กับเจ๊เนี่ยหนูไม่สบายใจเลยอะ
อีกอีกขาดอีกห้าสิบตังค์เอง
ห้าสิบตังค์อะไรให้ไปตั้งหลายบาทนั่นน่ะ
อีกขาดอีกห้าสิบตังค์
ตะกี้บอกขอเท่าไหร่แล้วกูให้ไปมากกว่านั้นเอง
พพอดี
ไม่พอดีเลย
อย่าเถียงดิ
จะเถียง ชีวิตจริงนะจะต้องเล่าให้พี่น้องฟังหมดเลย
ต้องเล่าแล้วล่ะ
พี่ศักนินน่ะนะมีเพื่อนตำรวจเยอะเลย
อีกห้าสิบสตางค์ครับ อีกห้าสิบสตางค์ครับป้าครับ จบเลยครับ
อือหือควักจนหมดตัวแล้วเนี่ย
เออ
เจ๊เจ๊
อะ
นี่นี่
อะไรอะ
ห้าสิบตังค์เนี่ย
อ่ะอันนี้ไปเขาขอมันเนี่ย
อันนี้อันนี้เปลี่ยนเปลี่ยนกันเอาไปให้เขาให้เขา
แกเอาเหรียญบาทแรกก็ห้าสิบตังค์
มึงทำกันอย่างนี้นะ
แดกอายุ
น้องจ๋า มันให้เหรียญเหรียญสลึงมาเนี่ย
นั่นนั่นเนาะ
จะตายเร็วกูจะสวดภาวนาที่บ้านเลย
แล้วป้าเอาเหรียญบาทไปให้เขาทำไม
ก็มึงขอกันไม่ใช่เหรอ
เขาเอาเหรียญมาให้ป้าเมื่อกี้
ขอห้าสิบตังค์ครับ
ไอ้ควายดอกครับ
จบเลยครับ จะไปนะครับ
โอ้โห ไม่สบายใจเลย
จ่ายตังค์จบเลยครับ จะไปนะครับ รถจะออกครับ
เนี่ยควักจนจะหมดตัวแล้ว
เออเจ๊จะหมดตัวแล้วนะ
ป้าครับ จ่ายตังค์ครับ
เดี๋ยวพูดอย่างนี้นะกูจะบอกทั้งบ้านนี่ฟังหมดเลยพี่ศักดิ์นินตำรวจเยอะเลย
ป้าครับจ่ายตังค์จะไปรถจะไปแล้วครับ
ก็จ่ายหมดแล้วเนี่ย
อีกห้าสิบตังค์ไงครับ
ยังไม่ให้เขาอีกเหรอสิบบาทอ่ะ
โอ้โหมึงไม่จ่ายกันแล้ว
ไม่ใช่ก็สองสองบอกให้มาจ่ายให้เขาสิบบาทก็จบแล้ว ยังไม่ให้เขาอีกเหรอ
แล้วมึงไม่จ่ายกันไม่หยิบกันเลยแล้วไอ้ควายดง
เขาให้กันหมดแล้วเนี่ยเหลือป้าจ๋าคนเดียว
โถส้นตีนแน่
ตายแล้วเงินสิบบาทควักยากควักเย็น
ควักตลอดชีวิตเลยเนี่ย
อ่ะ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 เข้าไป
อ่าอโยให้ยืมก่อนให้เอาไป
จะจบอ่ะให้ยืมก่อนให้ยืมก่อนให้ยืมก่อนอ่ะ
เอามือเอาไปมือเอาไป
ให้เขานี่
ทำไมอ่ะ
เอาให้เขาเมื่อกี้เขาขอ
ให้เขาสิจะจบจบ
สิ
โอ้โหนี่
ไม่ได้เดี๋ยวลงรถนะ
นี่มันมันชูอะไรมาเนี่ย
ใช้ไม่ได้ครับเดี๋ยวนี้
ก็บัญชูมานะไอ้เงินรีบๆของมันอะ
รีบๆ
เดี๋ยวนั่นก็เงินเหมือนกันนะ
เอาเอาตังค์มา จบเร็วๆเร็ว
ไอ้เหี้ย
อย่าด่าที่ป้าอย่าด่านี่
อยากฟังเย็น
เฮ้ยชีวิตจริงกูจะบอกพี่ศักดิ์นิน
เอามาเอาตังค์มาจบแล้วจะไปแล้วรถ
น้องจ๋า
จ้าเจ๊
เนี่ยเขามาขอตังค์เจ๊อย่างเงี้ย
จะขออะไรกันนักหนาเนี่ย
เงินแค่สิบบาทไม่มีหรือไง
มึงมาขออะไรกูคนเดียวล่ะ
เออ
เงินแค่สิบบาทนี่นะ
กูจะหมดตัวแล้วเนี่ย จะไม่มีกินอยู่แล้ว
เจ๊จะไม่มีกินแล้วนะ
โอ้โหเงินสิบบาทหวงยังเลย
ไม่หวงนะนะชีวิตจริงอะ่ะ
ป้าครับ อีกห้าสิบสตางค์ครับ
ให้อีกยี่สิบบาทป่ะจบจบไปจบไปให้ไป
อ่าไปยี่สิบ
นี่มันกระดาษ
ไอ้นี่มันชูมายี่สิบยี่สิบ
เฮ้ย นี่มันกระดาษคุณแกล้งผมได้ไง
ให้ตายเลย ตายเลยตายเลยตายเลย
เอามาอีกยี่สิบเลย คุณแกล้ง ข้อหาคุณแกล้งผม
มึงแกล้งกูขอเงินกูกูจะบอกกับพี่โนดพี่ศักดิ์นินหมดเลยในบ้านน่ะ
ผมขอคุณห้าสิบสตางค์คุณให้กระดาษเปล่า คุณโดนปรับ
ก็มันชูเงินมันชูมาเนี่ย
ไม่รู้ คุณเอามาให้ผมยี่สิบจบ
ไอ้ควายดองไอ้ควายดอง
ไม่งั้นผมเดินลงจากรถ
น้องดูเขาพูดเนี่ย
ลงจากรถครับยี่สิบให้ลงจากรถ
อย่าพูดอย่างนี้กับเจ๊นะ
เดี๋ยวตำรวจถือปืนกันนั้นน่ะชูให้เราเห็นเลย
อ่าลงรถครับลงรถครับลงรถครับ ลงรถครับ เชิญครับ
ใช่ ตำรวจมานู่นแล้ว
จะให้ไหมยี่สิบจะให้ไหมครับ
มึงนะชีวิตจริงนะ
ก็คุณให้กระดาษเปล่ามาคุณโดนปรับไหมครับ
ไปเรียกมาปรับเลยมา
นี่ไงผมมาปรับเองครับ
เออส้นตีนอะไรมาปรับกูล่ะ
เอาเอามายี่สิบลงรถนั่นลงรถ
มึงพูดอย่างนี้นะชีวิตจริงกูจะเล่าให้บ้านกูฟังหมดเลยพี่ชายที่เป็นตำรวจน่ะ
ลงรถ ลงรถเชิญลงรถครับ เชิญลงรถ
น้องมันไล่เจ๊ลงเนี่ย
ลงเลยครับ
เออ เดี๋ยวก็
ลงเลยครับ
ติดไว้ก่อนแล้วกัน
ลงเลยครับ เดี๋ยวนี้ครับ
จะไปเที่ยวกันนะจะลงได้ไงล่ะ
ลงรถเดี๋ยวนี้ครับ คุณรัตนาครับ
ไอ้แม่ไอ้โว้ยกูไม่สบายใจเลย
ไอ้แม่ย้วย อย่าทำงี้นะ
ส่ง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 ซูมซูมซูม
น้ำตาป้าอย่าลืมน้ำตา
ป้าป้าป้าเอาน้ำตาลเอาด้วยป้าเร็ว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 ส่ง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 ป้าดิ
ป้าครับ ไหนน้ำตาครับ อย่าลืมน้ำตานะ
มันตกใน
ร้องไห้อ่ะ ป้าครับ อย่าลืมน้ำตานะ
เช็ดน้ำตาบ้างเลยให้เดือดนะ
หัวเราะ เฮ้ยเฮ้ยร้องไห้ตรงหัวเราะอ่ะ
พี่ พูดเรื่องเงินอย่างนี้นะถูกมีมากกูต้องช่วยเยอะกูทนไม่ได้แล้วต้องช่วยกันนะ
ป้าสรุปป้าร้องไห้หรือป้าหัวเราะ
ร้องไห้เสียใจมากพูดกันแบบนี้ไม่สบายใจเลย
แล้วนี่ป้าร้องไห้หรือป้าหัวเราะ
เรื่องเงินสิบบาทนี่นะ
ป้า
อะไรอยู่ป้า
ป้า ป้า ป้าหัวเราะเลิกเลยอ่ะหัวเราะอ่ะ
หลังก็แฉะหมดแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่าเลย
เดี๋ยวชีวิตจริงต้อง
อ้าว
พูดที่บ้านพี่ศักดินนะพาตำรวจมาเยอะเลย
นี่ป้าร้องไห้หรือป้าหัวเราะจ๊ะ
ร้องไห้เสียใจอ่ะ
เสียใจเรื่องเงินสิบบาทนี่นะ
ไม่ต้องเน้นอย่างนี้นะพาบอกคนพวกนี้ก็จะตายพาพูดอย่างนี้กับเราเลย
โอ้โหเสียเงินสิบบาทเสียใจใหญ่เลย
เหรอ โอ้ยเสียใจหรือป้า ป้า
พระรู้เรื่องหมดเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาทิชชู่เช็ดเช็ดน้ำตาหน่อย น้ำตาไม่ยอมออก
ไม่ต้องหรอกกูเช็ดเอง น้องจ๋า
จ๋า
ดูแลด้วยนะ
จ้าได้
เฮ้ยเอา
เธอเป็น
เลย
ทิชชู่มา
คนดี
ทิชชู่เช็ดน้ำตามา
เดี๋ยวกลับบ้านจะเล่าให้พี่โนดพี่ศักดินฟังหมดเลย
มาเช็ดเช็ดเช็ดน้ำตาก่อน เช็ดน้ำตาก่อน
มามาพี่มามา
มาเช็ดให้เอง
เช็ดเอง
มาผมเช็ดเอง
อืมอืม
ไม่เห็นมีน้ำตาเลยป้า
มีเนี่ย
มันตกใน
อยู่ข้างในเต็มเลยพี่
เข้าใจต่อไหมอยู่ข้างใน
ดีนะ
ใจต่อ
เนี่ย
โอเคจับมือ
ใจเต็มเลย
อืมอ่ะ
โอเค เอาคืนคืนละ
เข้าน้ำ มันจะพาเข้า
เอาเข้าน้ำไป
ไม่ไม่ไม่ปวด
มาเข้าน้ำก่อน
มาเถอะเข้าเถอะ.